สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแชร์อุปกรณ์จากเครื่องที่ 1 ไปเครื่องที่ 2 นะครับ ก็คือจากเครื่องแม่ไปเครื่องลูกนะครับ เครื่องแม่คืออะไร คือเครื่องแรกที่เชื่อมต่อไว้คนแรกเลย เครื่องนั้นจะเป็นเครื่องแม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมเป็นเครื่องใหญ่นี่เป็นเครื่องแม่ มีกล้องอยู่นะครับ อยากจะแชร์กล้องให้เครื่องลูก คือเครื่องด้านขวานะครับ ให้เรากดด้านหลังนะครับ จะมีจุด 3 จุดนะของตัวที่เราจะแชร์ให้นะครับยกตัวอย่างเช่นตัวที่ 1 นะครับ จิ้มเข้าไป มันจะมีคำว่านะครับ แชร์อุปกรณ์ครับผม แชร์อุปกรณ์นะครับ ให้เรากดคำว่าแชร์อุปกรณ์ หลังจากนั้นนะครับ จะมีให้เลือกอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือการจัดการอุปกรณ์ร่วมกันกับเชิญเพื่อนผ่าน QR code ให้เลือกสีม่วงนะครับ กดด้านล่าง หลังจากนั้นเราจะได้รูป QR code มา 1 รูปครับผมนะครับ ให้เราเอาเครื่องลูกนะครับผมนะครับ เครื่องลูกนะครับ เครื่องนี้นะ เครื่องแม่นี่พอก่อนอยู่ตรงนี้นะ กดบวกด้านขวาบนครับผม หลังจากนั้นครับบรรทัดแรกจะเป็นให้ใส่ ID นะครับ เราไม่ต้องใส่แต่ด้านหลังจะขึ้นว่าจะมีรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ให้เราจิ้มเข้าไปนะจะเข้าหน้ากล้องนะครับ ให้เอากล้องตัวนี้นะครับ สแกนไปที่ QR code เสร็จแล้วครับผมครับ มันจะขึ้นว่าเพิ่มสำเร็จนะครับ เมื่อกี้มองกันทันไหม พอเพิ่มเสร็จปุ๊บด้านหลังนะครับนะจะมีอุปกรณ์ใหม่ขึ้นมา และจะมีสีเขียวขึ้นว่าแชร์แล้วนะครับผมนะแบบนี้นะครับ แบบนี้เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วครับผม เรียบร้อยครับ